แล้วเราจะไป ทะเล นี่ถึงแล้ว
นะตอนแรกมานะใกล้แม่
วันนี้ก็ยังไม่รู้จะได้กินข้าวกี่โมงนะสงสารน้องมาก ไปมาเดินทะเลค่ะยายา อืม ตักตัก บานาน่า ใช่แล้ว กินข้าวกัน กินข้าวกันไปตักดิ ตึกอืมมีหมูด้วยนะหมู อืมหมูหมูหมูอร่อยไหมโอ้ข้าวต้มฝีมือยาย อืม อืม วันนี้นะคะหลังจากกินข้าวเสร็จเราต้องกินอีกมื้อนึงแล้วเราจะไป ทะเล เราจะไปทะเลกันนะคะทะเลทะเลทะเล อุมิ ปู แมวไม่ให้ความร่วมมือเดินไปเดินมาน้องไม่กินข้าวเลย
อืมแมวไม่ให้ความร่วมมือ
ยายต้องเอามาอุ้มเลยเนี่ย
อ้าวเห็นไหมเห็นเห็นน้องเห็นน้องลินกินข้าวไหมลูกเห็นหลานลินกินข้าวไหม อืม อืมอืม อืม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 
ตอนนี้เราก็ออกจากบ้านแล้วนะคะคือตั้งใจจะออกสิบเอ็ดโมงครึ่งแต่ตอนนี้บ่ายโมง ร้องไห้หนักมาก ก่อนขึ้นรถพอรถออกก็หยุดร้องนะคะแล้วก็หลับไป วันนี้ ยุงกัดน้องบวมสะพรึง เราต้องหาอะไรมาทา ขามันแบบร้อนๆด้วย
อืมอักเสบเลย
เดี๋ยวให้แม่ขับออกจากตัวเมืองไปก่อนแล้วเดี๋ยวถึงถนนใหญ่ๆแล้วเราจะขับเองนะคะเพราะว่าน้องหลับก็เป็นการดี ที่เราจะขับรถ เดี๋ยวที่ลินลินร้องไห้ตาปูดเลย สลับกับแม่ขับนะคะรถติดมากๆเลย วันนี้เรามาแวะเข้าห้องน้ำกันก่อนนะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ คือแบบว่าจะได้ถึงโรงแรมตั้งสี่โมงน้องคงไม่ได้เล่นอะไรแล้วเนาะค่ะรอเล่นพรุ่งนี้เนาะ ถึงแล้วค่ะ
ล็อกยัง
นี่ไงยายจ๋าอะไรล่ะลูกร้องปี๊ดป๊าดปี๊ดป๊าดเนี่ย ล็อกไงเนี่ย
ล็อกปุ่มเล็ก
ล็อกแล้วล่ะ สปริงฟิลด์ ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ โอ้โห นั่งไหนได้ไหมไม่ได้แน่ๆ เข้าใจ ตื่นเต้นไหม นี่ถึงแล้วนะคะ เรารีบเปลี่ยนแบบฉับพลันเพราะเราถึงช้ามากนะคะ เพื่อนก็มาถึงแล้ว ออกไปก่อนนะ เอาลืมรองเท้าอ่ะ ต้องใส่รองเท้าไป นี่ถ่ายตัวเอง
เอา เล่นบอกว่านะแล้วเล่นนะ อ่า อ่า เอา แม่แล้วแม่ไม่มีกันชูชีพอ่ะ ไม่ลูก อ่า แล้วก็ชอบยิ้มใหญ่เลย
กินน้ำ ถือว่าลูก น้ำพี่คะ
ลูกนิ่งมาก
ลูกแบบสำลักน้ำ
ตรงนู้นก็มีไปตรงนู้นดีกว่ามีคน
เพื่อนกินน้ำน่าจะอิ่มแล้วเพื่อนเพื่อนน่าจะอิ่มแล้วตอนนี้
ว่ายไปว่ายไป
ไม่พี่พีทำไมเพื่อนลงมาไว
ครับ ทำอะไรอยู่ครับ
ชอบไหมลูก เออมี เค็มไหมคะ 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 กินจังหลับแล้วแน่ๆเลย
โอ้ยน้องนินลุยหน้าดูเลย
น้ำลายไหลแล้วลูก น้ำลายไหลแล้ว
มามามา
หนูเด็กเกาะใช่ไหมคะ เกาะญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ได้
เป็นเด็กเกาะนะคะ
เป็นเด็กเกาะนะคะ
แต่เพิ่งเคยมา
วันนี้มาทำอะไรที่ไหนครับ
เคยมาทะเล ไหนคะเนี่ย อยู่ชะอำค่ะ
ชะอำเหรอครับ อ๋อมากับใครบ้างครับเนี่ย
มากับลินจังอ่ะยายจ๋าค่ะยายจ๋า
จ้า
จ๋าแล้วก็แม่แป้งแม่แป้ง
แม่แป้งแม่แป้งแม่แป้ง
อ่ามาแป้งพี่พิมพ์อ้าว
แป้งพี่เพ นี่นะตอนแรกมานะใกล้แม่ไม่ได้เลย
แม่แม่
จับได้จับได้
ไม่จะไปจิ้มตา
อุ้ย ลอกขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาสงสารมันเจ็บ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านมารีซีฟู้ด คือตอนแรกเราจะมาอีกร้านหนึ่ง แล้วเขาก็แบบโทรมาบอกว่าร้านนี้ไม่เต็ม แต่พอจะจอดรถเขาบอกโต๊ะเต็ม คนค่ะ คนคนโบกจอดไล่ออกมานะคะ ก็เลยมาที่ร้านนี้แทน ตอนนี้ก็ยังไม่รู้จะได้กินข้าวกี่โมงนะ สงสารน้องมาก
น้องกินได้
ได้
นี่นี่มันกินอย่างนี้ได้นะนี่ กินกินเนื้อเนื้อเนื้อ
อ่าอ้าว
อร่อยเนี่ย บอกคุณนี่
มันกลายเป็นลูกแม่
แม่ก็มาถ่าย เออก็ถ่ายอย่างนี้ดิ
อ่า อ้าวกินไหมกินไหม ไม่ต้องเลยแต่ ใส่ช้อนก็ได้ มันไม่หวานนะ
นั่นแหละก็แปลว่าไม่อร่อยไง
เอาแข็งยัง
จ๋า กินแต่ข้าวไม่เป็นไรข้าวผัดลองกินข้าวผัดไหมลูกลองตักข้าวผัดให้น้อง
น้องเผาสูงอยู่นะ ไหนแม่อยู่ไหน โอ้โหตกใจเลย โอ้เอ้าเต้นเต้นเต้นกับลินจังเร็ว ลินจังเต้นแล้ว ทุลักทุเลมันค่ะ จะไปไหนกันคะลูก เราไปกินข้าว
อันนี้ปากกามันมี ไปกินข้าวกัน
กินข้าวกันนะคะ
รับพี่รับพี่รับพี่
หืม
เขาบอกพี่กินข้าวอยู่ตรงไหน
ถ้าเราปกติมันก็จะจาง ถ้าเราแบบไม่สบายหรือช่วงนี้อากาศดำเลยนะ
เนี่ยมันเมื่อวานเนี่ย
แปลกจริง โดนอะไรอะคะ
ไม่รู้
เออ มันดำเป็นใจ
อืม
เข้าชุดกับรองเท้าเลย เข้าชุดกับรองเท้าเลย มาเลย มา
มามาเดินเล่นมาเดินนี่มาลิ้นลิ้น
เล่นเล่น มาแม่ไปนี่ละไปไปตามแม่ไปลูก ใครยกน้ำยกมือขึ้นใครอาบน้ำยกมือขึ้น อะจู เออนั่นแหละนั่นแหละ
สนุกใหญ่เลยสนุกใหญ่เลย
แม่เออ
เหมือนเป็นเหมือนเป็นเนื้อปูชุบไข่
ข้าว
เออ ทำให้
อ่ะ พี่ตักไข่ไว้ก่อน
ไหนเต้นกับยายสิ
มันจะร้องช้างเขาชอบ
ปลุกมาให้ไปทะเล ยังไม่ตื่นใช่ไหมคะยังไม่ตื่นใช่ไหมคะปิจุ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  จ๋าแล้วยายจ๋า ยายจ๋า
เอ้ยจ้า
ยายจ๋า ยายจ๋าสิ อืมไปไหมไปหายายจ๋าไหม
เอ๊ะ
หายายจ๋าไหม หายายจ๋าไหม หายายจ๋าไหมเพิ่งตื่นนะลูก อืม เออ นะปักกะปักกะปะจุดุ ปักกะปักกะปะจุดุ หืม เก่งไหม
ตามตามแม่ใจตามแม่ตามแม่ อืมจับให้แม่ได้เลยจับแม่ได้
แม่มาม่า แม่ไม่อืม
ไปหาบ้านแล้วไปหาบ้านแล้ว
เดี๋ยวกันขึ้นดิเดี๋ยวกัน ลูก นะคะเดิน ข้ามจากโรงแรมมาเราก็จะเจอทะเล เมื่อวานนี้น้องลินลงไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ เอามา อืมอูมิอูมิ อูมิ ใช่ลูกเดี๋ยวเราไปเล่นทราย อืม เล่นทรายก็เล่นตรงนี้ก็ได้มีเงาล่มๆเอาของวางไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะทะเลทะเลอีกแล้วเมื่อวานรอบล่างนี้รอบที่สองนะคะ ที่จางไหมคะเดินไหมลูก เดินไหม
จ้าใครก็ไหนแล้ว
ลงมา
ระวังช้อนหล่น
วันนี้เรากลับแล้วนะคะ วันนี้เรากลับแล้วนะคะ ใช่ไหมคะ
สวยจังใครเนี่ย ใครสวยจังเลยใครสวยจังเลยปัง
เรากลับแล้วนะคะ เราใส่ชุดนอนออกมาแล้วอ้าวไม่ใส่หรอ
ไม่สวยเหรอดูกระจกแล้วไม่สวย
สวยนี่ไงเล่นใช้ ค่ะเรามาเดินชายหาดก่อนไปกินข้าว แต่น้องลินก็คงไม่เดิน โอ้ยน้ำขึ้นนะคะตอนเช้า ตอนเช้าน้ำขึ้น ใช่ ใช่ ไหนๆก็ไม่เดินแล้วหนูถอดรองเท้าไหมลูก หือ อุมิใช่อุมิ
ตรงนี้นะ อียาไอ้ตักใจได้
ถอดรองเท้าไว้ก่อนเผื่อจะเอาขาลง น้องมาขออันนี้ได้ไหมขอค่ะ คุณค่ะ ดูสิ
เอาครั้งเดียวก่อน
<laughs> เอาข้างเดียว ไปมาเดินทะเลค่ะ ยายยาย ไปจ้า วันนี้คนน้อย วันจันทร์คนน้อยไปเลย
อืม
ไม่มีคนเลย กินอย่างกินอย่าง
ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบแต่มือได้นะจับจับลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกมาคุยดิน